อุ้ยหัว ใหญ่คักปานตึก สองคนสามีภรรยาแต่ว่าลูกสาวที่อันนี้คือหออันนั่นนะจ๊ะเนาะ ของอ่า เตือนภัยอย่างนั้นจ้ะตรงนี้แหละจ้ะค่ะ ถนนหนทางสวยงามค่ะที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะ เบิ่งเอาโลดจ้าสะอาดคักเนาะจ้ะเนาะถนนหนทางที่สิไปส่งลูกสาวเนาะจ้ะแคนาดาค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอ่า ไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็ค่ะ ถนนหนทางสวยงามค่ะที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะ เบิ่งเอาโลดจ้าสะอาดคักเนาะจ้ะเนาะถนนหนทางที่สิไปส่งลูกสาวเนาะจ้ะบอกเลยค่ะสุดยอดพาสาวๆไปส่งที่แฟรี่นะคะ ดูสินี่เขาก็จะไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันที่สิไปส่งลูกสาวนะจ๊ะเนาะ งามงามจ้ะ อากาศก็ดีเนาะลูกสาวก็โอ้แม่ฉันสิไปแล้วได้หนีเพิ่นว่าปวดอะจ้ะสองขั้นเลย นี่คือทางที่เราจะไปส่งลูกนะคะไปส่งที่เฟรรี่นะคะเราก็จะเราก็จะขับผ่านนี่เลยค่ะ ทะเลนะคะทะเลที่แค่ค่ะ ถนนหนทางสวยงามค่ะที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะ เบิ่งเอาโลดจ้าสะอาดคักเนาะจ้ะเนาะถนนหนทางที่สิไปส่งลูกสาวเนาะจ้ะ นี่คือทางที่เราจะไปส่งลูกนะคะไปส่งที่เฟรรี่นะคะเราก็จะเราก็จะขับผ่านนี่เลยค่ะ ทะเลนะคะทะเลที่แค่ ไปแล้วจ้ามานี่ก็สิไปส่งลูกสาวเขาก็สิมีเวลาไปอยู่กันสองคน สามีภรรยาแต่ว่าลูกสาวที่อันนี้คือหออันนั่นนะจ๊ะเนาะ ของอ่า เตือนภัยอย่างนั้นจ้ะตรงนี้แหละจ้ะ ไปแล้วจ้ามานี่ก็สิไปส่งลูกสาวเขาก็สิมีเวลาไปอยู่กันทาลูกแล้วจ้า ไปจ้าพุ่นนะเบิ่งเอาโลดเรือชิปปิ้งสินค้านะจ๊ะเนาะข้ามฟากข้ามทะเลมาบักกายก็มาจอดไว้นี่ละจ้า ไปจะเฮ็ดถนนออกไปพุ่นนะจ้ามองลูกสาวสิไปขึ้นนะจ๊ะเนาะ เฮาสองคนก็ไปส่งลูกจ้ะเพราะว่า <coughs> ลูกสาวสิไปซ้ำนี่เขาก็จะไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันเป็นสัญญาณนะจ๊ะเนาะพอเขาก็จะไปส่งลูกสาวค่ะพูนนะจ๊ะลำบักใหญ่หนึ่งจอดอยู่ทั้งหน้าพูนนะจ๊ะ นั่นคืออ่า นี่คือหมอต้องพาลูกสาวไปจ้ะ พากันไปอ่าส่งลูกสาวอยู่จ้าเรือนะจ๊ะนะลำหนึ่งจ้ะแล้วก็มีลำหนึ่งอีกอยู่ฝั่งหนึ่งนี่จ้ะติดกันบ่ติดกับค่ะคนละฝั่งค่ะเลือกออกแล้วก็เลือกเขาเนาะใหญ่โพดย่านจ้ะ นี่ก็สิไปเข้าไปแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาสิบอกว่ามีหมองจอดเด้อเขาก็สิคอยไปนะจ๊ะไปน้ำกันน้ำทางนี่แหละจ้ะที่สิไปส่งลูกสาวแล้วจ้ะเนาะ งามงามจ้ะ อากาศก็ดีเนาะลูกสาวก็โอ้แม่ฉันสิไปแล้วเด้นี่เพิ่นว่าปวดอะจ้ะสองขั้นเลยเป็นสัญญาณนะจ๊ะเนาะพวกเขาก็จะไปส่งลูกสาวค่ะพูนนะจ๊ะลำบักใหญ่หนึ่งจอดอยู่ทั้งหน้าพูนนะจ๊ะ นั่นคืออ่า นี่คือหมอเนี่ยเห็นบ่จ้ะพูนนะจ๊ะเรือเขาลำบักใหญ่ขาวๆจ้ะ มาเลยถ้าฟองสองฝั่งข้างทางนะจ๊ะเนี่ยจะเป็นทะเลเปิดเลยจ้ะแคนาดาค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอ่า ไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็แคนาดาค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอ่า ไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะดูสิคะสวยงามมากค่ะเมื่อวานนี้อากาศดีมากออกจากบ้านนี้ฝนตกแต่ไปไปถึงนู่นโอ้โห แดดออกสองคน สามีภรรยาแต่ว่าลูกสาวที่อันนี้คือหออันนั่นนะจ๊ะเนาะ ของอ่า เตือนภัยยังนะจ๊ะตรงนี้แหละจ้ะแคนาดาค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอ่า ไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็อุ้ยหัว ใหญ่คักปานตึก จ้ะสิมีเรือออกเรือเขาสองฝั่งนะจ๊ะนี่คือฝั่ง ออกนะจ๊ะเป็นสัญญาณนะจ๊ะเนาะพวกเขาก็จะไปส่งลูกสาวค่ะพูนนะจ๊ะลำบักใหญ่หนึ่งจอดอยู่ทั้งหน้าพูนนะจ๊ะ นั่นคืออ่า นี่คือหมอทาลูกแล้วจ้ะ ไปจ้าพูนนะเบิ่งเอาโลดเรือชิปปิ้งสินค้านะจ๊ะเนาะข้ามฟากข้ามทะเลมาบักกายก็มาจอดไว้นี่ละจ้ะ ใหญ่โพดย่านจ้ะ นี่ก็สิไปเข้าไปแล้วจ้าเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาสิบอกว่ามีหมองจอดเด้อเขาก็สิคอยไปนะจ๊ะไปน้ำกันน้ำทางนี่ละจ้ะจ้าเรือนะจ๊ะนะลำหนึ่งจ้ะแล้วก็มีลำหนึ่งอีกอยู่ฝั่งหนึ่งนี่จ้ะติดกันบ่ติดกันค่ะคนละฝั่งค่ะ เลือกออกแล้วก็เลือกเขาเนาะจะเฮ็ดถนนออกไปพุ่นนะจ๊ะมองลูกสาวสิไปขึ้นนะจ๊ะเนาะ เฮาสองคนก็ไปส่งลูกจ้ะเพราะว่า <coughs> ลูกสาวสิไปซ้ำเป็นสัญญาณนะจ๊ะเนาะพวกเฮาก็สิไปส่งลูกสาวค่ะพูนนะจ๊ะลำบักใหญ่หนึ่งจอดอยู่ทั้งหน้าพูนนะจ๊ะ นั่นคืออ่า นี่คือหมอกเลยค่ะสุดยอดพาสาวๆไปส่งที่เฟอร์รี่นะคะ ดูสิอุ้ยหัว ใหญ่คักปานตึก อันนี้เขาก็จะไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมัน ไปแล้วจ้ะมานี่ก็สิไปส่งลูกสาวเขาก็สิมีเวลาไปอยู่กันนี่เขาก็สิไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันอันนี้เห็นบ่จ้ะพูนนะจ๊ะเรือเขาลำบักใหญ่ขาวๆจ้ะ มาเลยถ้าฟอง สองฝั่งข้างทางนะจ๊ะน่ะจะเป็นทะเลเปิดเลยจ้ะอันนี้เขาก็จะไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่บ่กล้าซูมนะจ๊ะมันใหญ่โพดย่านจ้ะ นี่ก็สิไปเข้าไปแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาสิบอกว่ามีหมองจอดเด้อเขาก็สิคอยไปนะจ๊ะไปนำกันนำทางนี่แหละจ้ะนี่เขาก็จะไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่บ่กล้าซูมนะจ๊ะมันนั่นก็ฟังเขานะจ๊ะมันก็สิเป็นมารับผู้โดยสารแบบนี้นะจ๊ะ มีสองทางจ้ะนั่นล่ะจ้ะเรือลำบักน้อยหนึ่งปะเบิ่งเอาเด้ ทาลูกแล้วจ้ะ ไปจ้าพุ่นนะเบิ่งเอาโลดเรือชิปปิ้งสินค้านะจ๊ะเนาะข้ามฟากข้ามทะเลมาบักไกลก็มาจอดไว้นี่ละจ้ะ ใหญ่โพดย่านจ้ะ นี่ก็สิไปเข้าไปแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาสิบอกว่ามีหมองจอดเด้อเขาก็สิคอยไปนะจ๊ะไปนำกันนำทางนี่แหละจ้ะนี่เขาก็จะไปส่งหลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลำบักน้อยหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ้ะนี่บ่กล้าซูมนะจ๊ะมันมือแคมนะจ๊ะเป็นอินเตอร์ซะมือแคมนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าชีวิตนี่ถ้าเฮาบ่อ่าพาลูกไป กระจักปันใดสิได้ไปนะจ๊ะก็เลยจะมีหลายๆอย่างนะคะดูสิคะสวยงามมากค่ะเมื่อวานนี้อากาศดีมากออกจากบ้านนี้ฝนตกแต่ไปไปถึงนู่นโอ้โห แดดออกจะเป็น เรือที่เขาส่งสินค้านะคะก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้เลยค่ะที่เราจะชิปปิ้งของนะคะเราก็จะมาส่งตรงนี้เลยค่ะก็จะสิมีเรือออกเรือเข้าสองฝั่งนะจ๊ะนี่คือฝั่ง ออกนะจ๊ะจ้ะเรือนะจ๊ะนะลำหนึ่งจ้ะแล้วก็มีลำหนึ่งอีกอยู่ฝั่งหนึ่งนี่จ้ะติดกันบ่ติดกับค่ะคนละฝั่งค่ะเรือออกแล้วก็เรือเข้านะ นี่คือทางที่เราจะไปส่งลูกนะคะไปส่งที่เฟรรี่นะคะเราก็จะเราก็จะขับผ่านนี่เลยค่ะ ทะเลนะคะทะเลที่จะเป็น เรือที่เขาส่งสินค้านะคะก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้เลยค่ะที่เราจะชิปปิ้งของนะคะเราก็จะมาส่งตรงนี้เลยค่ะก็ใหญ่โพดย่านจ้ะ นี่ก็สิไปเข้าไปแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาสิบอกว่ามีหมองจอดเด้อเขาก็สิคอยไปนะจ๊ะไปนำกันนำทางนี่แหละจ้ะอันนี้เห็นบ่จ้ะพูนนะจ้ะเรือเขาลำบักใหญ่ขาวๆจ้ะ มาเลยถ้าฟองสองฝั่งข้างทางนะจ๊ะน่ะจะเป็นทะเลเปิดเลยจ้ะอุ้ยหัว ใหญ่คักปานตึก ทาลูกแล้วจ้ะ ไปจ้าพุ่นนะเบิ่งเอาโลดเรือชิปปิ้งสินค้านะจ๊ะเนาะข้ามฟากข้ามทะเลมาบักไกลก็มาจอดไว้นี่ละจ้ะ จะเป็น เรือที่เขาส่งสินค้านะคะก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้เลยค่ะที่เราจะชิปปิ้งของนะคะเราก็จะมาส่งตรงนี้เลยค่ะก็อุ้ยหัว ใหญ่คักปานตึก สองคนสามีภรรยาแต่ว่าลูกสาวที่อันนี้คือหออันนั่นนะจ๊ะเนาะของอ่าเตือนภัยอย่างนั้นจ้ะตรงนี้แหละจ้ะเป็นสัญญาณนะจ๊ะเนาะพวกเขาก็จะไปส่งลูกสาวค่ะพูนะจ๊ะลำบักใหญ่หนึ่งจอดอยู่ทั้งหน้าพูนะจ๊ะนั่นคืออ่านี่คือหมอต้องพาลูกสาวไปจ้ะพากันไปอ่าส่งลูกสาวอยู่เฮ้ยต้องพาลูกสาวไปจ้ะพากันไปอ่าส่งลูกสาวอยู่อุ้ยหัวใหญ่คักปานตึก จะเฮ็ดถนนออกไปพุ่นนะจ้ะหมองลูกสาวจะไปขึ้นนะจ๊ะเนาะเฮาสองคนก็ไปส่งลูกจ้ะเพราะว่า <coughs> ลูกสาวสิไป summer camp นะจ๊ะเป็น inter summer camp นะจ๊ะเนาะเพราะว่าชีวิตนี้ถ้าเฮาบ่อ่า